สวัสดีครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะแล้วก็แฟนคลับที่น่ารักของกันนภัทรทุกคนนะฮะวันนี้ อยู่ที่งาน Motor Expo Rayong นะครับผมก็ อยู่ที่ศูนย์การค้า Passion Shopping Destination นะครับก็ต้องบอกว่า ดีใจมาก ใช่ไหมผมถูกใช่ไหม Passion Shopping Destination นะครับทำการบ้านมาดีครับผม ก็ทราบมาว่าเพิ่ง renovate ใหม่ renovate คือการ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะครับในด้าน มุมต่างๆให้มีความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็มีความที่ให้ทุกคนได้มีโอกาสมาช้อปปิ้งอย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับวันนี้ก็อยู่ที่งาน Motor Expo เป็นงานที่เหมาะกับคนเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างผมมาก อะไรครับ เห็นด้วยอะฮะเห็นด้วยป่ะเห็นด้วย อย่าให้ผมถอดเสื้อนะครับ แต่ว่าผมอยากถอดมากตอนนี้ร้อนมาก นะครับก็ดีใจมากวันนี้มาเจอชาวระยองทุกคนไหนใครที่ไม่เคยเจอผมเลยบ้างไม่เคยเจอตัวจริง โหเยอะมากเลยนะ เป็นไงฮะตัวจริง โอ้ ไม่เสียแรงที่ไปขัดผิวมาตลอดสี่ปีที่ผ่านมา หลายคนติดตามผมตั้งแต่ประกวดเดอะสตาร์ปีหกนะครับแล้วก็แล้วก็ไม่เคยได้เจอตัวจริงในวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเจอก็นะฮะใช้ใช้เวลาที่มีอยู่กับผมให้คุ้ม นะครับ อยากจะถ่ายรูปอะไรยังไง ก็ดูที่ความเหมาะสมด้วย นะครับไม่ใช่ปีนเวทีขึ้นมาถ่ายรูปกับพี่กันแบบนี้ก็ไม่ได้แต่ว่ายื่นโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่อะไรเงี้ยอ่ะพอได้นะครับผมก็สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับผมพี่น้องชาวระยองนะฮะวันนี้ก็มาช้อปปิ้งกันเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะสนใจ นะครับเลือกซื้อรถยนต์นะที่ มีสิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะครับในงานนี้ก็สามารถที่จะมา จับจองนะครับผมกันได้เลยนะฮะเอาล่ะวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยให้กับชาวระยองที่น่ารักทุกคนในวันนี้นะครับก็เพิ่งผ่านเทศกาล วันพ่อแห่งชาติมาหลายคนยังใส่เสื้อสีเหลืองอยู่นะก็เป็นสิ่งที่ดีครับได้มีโอกาสได้ ทำความดีแล้วก็ ทำอะไรเพื่อพ่อหลวงของเรานะครับผมขอให้ทุกคนได้ร่วมกันทำความดีเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับไปบอกรักคุณพ่อบอกรักคนที่เรารักด้วยแล้วกันนะครับเพลงต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงของผมเองครับ มอบให้กับคนที่มีครึ่งใจทุกคนแล้วกัน แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา
ก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสร้างใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตั้งเต็มใจให้เธอ
ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหมจ๊ะ
แต่ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมีสิ แต่วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ yeah ก็อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ แต่ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสร้างหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตั้งเต็มใจให้เธอ
ขอดูครึ่งใจจากทุกคนหน่อยได้ไหมฮะ แล้วเราก็มาชนกัน Yeah อ่า ใครที่ยังโสดนะครับขอให้ เจออีกครึ่งใจเร็วๆแล้วกันนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ช่วยกันร้องก่อนป่ะ
อยากขอ ชื่นใจมากเก็บเขา ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสร้างหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียง ขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเราทำไมก็ฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสร้างหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ
ขอบคุณมากครับผม